สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะ วันชาติ ซึ่งจะมีสาระการเรียนรู้ 3 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือจะได้เรียนรู้ว่า 5 ธันวาคมของทุกปีนะคะ จะเป็นวันอะไร การรำลึกพระมหาธิคุณของรัชกาลที่ 9 และวันพระบรมราชสมภพของรัชกาลที่ 9 ค่ะ วันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคมของทุกปี ถือเป็นวันพ่อแห่งชาติ เนื่องจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเปรียบเสมือนพ่อของชาวไทยทุกคน ความสำคัญของวันชาตินะคะ เพื่อน้อมรำลึกและเทิดพระเกียรติคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อให้ลูกๆนะคะ เด็กๆได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อของตนเอง เพื่อให้คนในชาติตระหนักถึงความสำคัญของชาติค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้พระราชกรณียกิจของรัชกาลที่ 9 นะคะ มีอะไรบ้างมาดูกันเลย อันดับแรกนะคะ เป็นโครงการแกล้งดินนะคะ เด็กๆจะเห็นได้นะคะ ในรูปภาพนะคะ ทั้งสองภาพนะคะ ต่อไปนะคะ โครงการหน่วยแพทย์พระราชทานค่ะ โครงการเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ แล้วก็อีกภาพหนึ่งนะคะ เป็นโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นโครงการฝนหลวงนะคะ แล้วก็โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนาค่ะ และโครงการสุดท้ายนะคะ ก็คือโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนนะคะ พระราชกรณียกิจนะคะ ที่คุณครูวาให้เด็กๆดูที่ผ่านมานะคะ เป็นของนะคะในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณเด็กๆทำยังไงได้บ้างคะ แสดงความรักต่อท่านด้วยการพูดจาไพเราะใช่ไหมคะ เชื่อฟังเมื่อคุณพ่อเนี่ยพูดสอนเราเนี่ยเราต้องทำยังไงคะเราต้องฟังใช่ไหมคะ โต้เถียงได้ไหมลูก โต้เถียงไม่ได้นะคะ เราจะต้องแสดงความรักต่อท่านนะคะ แล้วเราต้องเป็นเด็กดีนะคะ เราดื้อกับพ่อกับแม่ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เราต้องตั้งใจทำหน้าที่ของตนเองนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เด็กๆเป็นนักเรียน เด็กๆจะต้องทำยังไงคะ เรียนหนังสือนะคะ ตั้งใจเล่าเรียนหนังสือนะคะ ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เราสามารถทำอะไรให้กับคุณพ่อหรือว่าคุณแม่ของเราได้อีกบ้างคะเด็กๆสมมุติว่าวันนี้ พ่อกับแม่นะคะ ออกไปทำงานข้างนอกกลับมา เราสามารถทำอะไรให้คุณพ่อคุณแม่ได้บ้างคะ เอาน้ำมาให้ดื่มได้นะคะ ดูแลเอาใจใส่ท่านนะคะ ช่วยเหลือ หากท่านเมื่อยเราก็สามารถนวดให้ท่านได้นะคะ และเรานะคะจะต้องแบ่งเบาภาระงานเล็กๆน้อยๆที่บ้านได้นะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ เก็บจานของตัวเอง เก็บเสื้อผ้าของตัวเองนะคะ เอาไปใส่ในตะกร้าให้เรียบร้อยนะคะ โดยที่พ่อกับแม่ไม่ต้องมาเก็บให้เรานะคะ เราสามารถช่วยเหลืองานเล็กๆน้อยๆที่บ้านได้ เด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ ครูวาเชื่อว่าเด็กๆนะคะ ต้องทำได้อย่างแน่นอนค่ะ การรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน เด็กๆทำอย่างไรได้บ้างคะ บอกครูวาได้ไหม เราต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ และดูแลรักษาต้นไม้นะคะ รวมทั้งคุณครูวาด้วยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเด็กๆอย่างเดียวนะคะ เราจะต้องร่วมมือนะคะ ดูแลชุมชนของเรานะคะ ให้น่าอยู่รักษาความสะอาด อันดับแรกคือต้องรักษาความสะอาดก่อนเลยนะคะ แล้วก็ช่วยกันดูแลนะคะ ในชุมชนของเราให้น่าอยู่นะคะ ที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
The wheels on the bus go round and